เปิดหัวการแข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกรอบคัดเลือกเมื่อคืนนี้ค่ะซึ่งทีมชาติไทยของเราก็ไม่สามารถเก็บเอาชัยชนะมาได้นะคะแพ้ให้กับเยอรมนีไปถึงสามเซตด้วยกันหลังจากเห็นฟอร์มการเล่นเมื่อคืนนี้เหล่าบรรดาแฟนๆนักตบสาวไทยเนี่ยก็บ่นคิดถึงเอสุพัตราลิเบโร่จอมขุดของเราที่หลุดทีมชุดนี้ไปกันเยอะเลยนะคะหลังจากเห็นฟอร์มดาวรุ่งเนี่ยโอ้โหแพ้ให้กับเยอรมนีค่ะซึ่งเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะคะเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาค่ะต้องบอกว่าทีมชาติไทยแล้วก็เยอรมนีทั้งสองฝั่งเนี่ยเรียกว่าจัดเต็มทั้งคู่เลยนะคะส่งผู้เล่นตัวหลักที่ไว้ใจได้ล่าคะแนนสะสมลุ้นไปแข่งโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะโดยเกมแรกที่ผ่านมาสาวไทยพยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นในแต่ละเซตบ้างแล้วแต่ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยดีพอเท่าไหร่ที่จะเก็บชัยชนะได้จนกระทั่งพ่ายแพ้ไปด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ค่ะซึ่งจากผลงานดังกล่าวนะคะทำให้เหล่าบรรดาแฟนๆวอลเลย์บอลจำนวนไม่น้อยเหมือนกันเริ่มจะถามหาเอสุพัตราไพโรจน์ลิเบโร่จอมขุดมือสองของทีมรองจากปาวานปิยนุชแป้นน้อยที่หลุดทีมไปครั้งนี้และได้ลิเบโร่ดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างน้องแบมจิดาพันธ์นาหัวหนองเข้ามาแทนที่ค่ะซึ่งจากเกมที่ผ่านมานะคะถือว่าน้องแบมได้ชิมลางรายการใหญ่กับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกค่ะซึ่งก็ถือว่ายังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีในระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่แน่นอนพอทำให้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลยังเลือกที่จะใช้งานปิยนุชมากกว่าน้องแบมค่ะขณะเดียวกันแฟนๆวอลเลย์บอลจากทางบ้านก็ได้พูดถึงเกมดังกล่าวบอกว่าคิดถึงจังเลยเอสุพัตราเพราะมองว่าทัวร์นาเมนต์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สำคัญขนาดนี้น่าจะเลือกใช้งานผู้เล่นที่มากประสบการณ์และผลงานดีๆไว้ก่อนแทนที่จะเป็นดาวรุ่งที่เพิ่งจะลงสนามในรายการใหญ่แบบนี้ค่ะโดยคอมเมนต์ที่ได้รับการถูกใจมากที่สุดนั่นก็คือเขาบอกว่าลิเบโร่มันไม่ใช่แค่ต้องรับได้ขุดได้มันต้องขุดมาเพื่อให้เพื่อนเล่นต่อได้ด้วยซึ่งพี่เอเป็นคนแบบนั้นเพราะพี่แกทั้งรับทั้งขุดรองบอลจากพี่วานได้รายการใหญ่แต่เอาเด็กประสบการณ์น้อยมาแบบนี้ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะสำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปเนี่ยสาวไทยจะต้องทำการแข่งขันกับสหรัฐอเมริกาในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งบรรดาแฟนๆก็สามารถร่วมลุ้นร่วมเชียร์สาวไทยของเราได้นะคะทางช่อง Workpoint และ เอ ไอ เอส Play ค่ะ